สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกหน่อย วันที่ 16 เดือน 8 ปี 68 นะครับผม เมื่อวานนี้ก็ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เมื่อวานนี้คือ ไม่มาเลยทุกคนนะ หลุดหมดเลย ตัวเด่นก็ไม่มา หลุดทั้งฮานอยแล้วก็หวยลาวด้วย หลุดหมดเลย ไม่เข้าซักหวยเลย ขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับ เมื่อวานนี้สำหรับฮานอยนะผมก็เพิ่งมาหลุดนี่แหละนะ แต่ก่อนนี้ก็เข้าดีอยู่เนาะก็เข้าวันละหน่อยสองหน่อยนะ เมื่อวานนี้คือแบบ ไม่มาเลยเด่นก็ไม่มา มาเริ่มจากหน่วยแรกกันเลยเป็นฮานอยกาซาด ฮานอยกาซาดวันนี้เด่นก็จะเป็น0กับ1 0กับ1นะครับ ก็จะมี05 07 04 17 15แล้วก็14กัน08 18 02แล้วก็03ตัวฟันนะครับเป็นเลข0ตัวเน้นก็จะมี 07 05 04แล้วก็17ฮานอยแรกฮานอยกาซาดนะครับก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็น ฮานอยพิเศษ พิเศษนะครับวันนี้ พิเศษนะ3ทุกคน3กับ0นะ วันนี้3กับ0นะครับก็จะมี37 39 32 07 09แล้วก็02กัน36 06 31นะแล้วก็38ตัวฟันนะครับเป็นเลข3ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นก็จะมี37 39 32แล้วก็07เรียบร้อยเนาะฮานอยพิเศษนะก็จบไปแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอย ปกติ ฮานอยปกตินะครับวันนี้ก็จะเป็น3กับ0 3กับ0แน่นอนวันนี้ก็จะมี31 31 36 39นะ01 06แล้วก็09นะครับกัน34 04 32แล้วก็38ลักกัน ตัวฟันนะครับเป็นเลข3ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี31 36 39แล้วก็06ขอให้มาเนาะเมื่อวานนี้หลุดตั้ง4นอยเลย วันนี้ขอให้เข้าคืนนะวันนี้ สำหรับฮานอย สำหรับฮานอยปกตินะครับก็จบไปแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอย VIP VIP ก็จะเป็น0นะ0กับ3 0กับ3นะครับ เน้นที่0นะ05 06 08 06 04 38 36 34กันนะครับ05 09 0 2แล้วก็01น้อยนี่เอา0นะทุกคน0นะครับ08 06 04แล้วก็36 08 06 04 36นะครับผม สำหรับฮานอยนะครับสูตรแยกนอยก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นตัวเลขนะครับ3ตัวเลขวันนี้3ตัวเลขวันนี้ก็จะมีเลข0 3วันนี้ได้0 3แล้วก็2นะครับพี่ๆท่านใดมีตัวเด่นอยู่แล้ว นำเอาตัวเด่นมาจับคู่กับเลข0เลข3แล้วก็เลข2ได้เลยนะครับผมหรือว่าพี่ๆจะเอา ตัวเลขทั้ง3ตัวเลขนี้มาจับคู่กันก็ได้นะก็จะมี0 3 0 2แล้วก็3 2นะก็จะประมาณนี้นะ วันนี้ได้0 3 2นะขอให้มาเนาะ สำหรับแนวทางนะครับก็จบไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ